เป็นร้านสไตล์กุ๊กช็อปนะครับ เป็นอาหารสไตล์ฝรั่งผสมจีนเขาทำมารุ่นที่สองแล้วนะครับ เปิดมาแล้ว หกสิบ กว่าปีไม่อร่อยว่ะไส้อร่อยเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้ตักโดนตัวไข่เลยนะเมื่อกี้ อืมรวมเห็ดตัวเนื้อข้นละมุน มีความพริกไทยอ่อนๆให้ความหวานแทรกมานิดนึง โอ้โห ตาย สวัสดีครับ อยู่ผม ARTEAT-EATART นะฮะผมก็วันนี้นะฮะอยู่กับช่องที่พิธีกรหน้าตาดีตากล้องหนุ่มหล่อนะฮะคนนี้นะครับครับผมตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่หน้าร้านพงษ์พัฒหลีนะครับเป็นร้านสไตล์กุ๊กช็อปนะครับกุ๊กช็อปนี่ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับหรือว่าอาจจะมีคนรู้แหละก็คือกุ๊กช็อปเนี่ยผมไปอ่านมาก็คือเป็นอาหารสไตล์ฝรั่งผสมจีน ซึ่งว่าแต่ก่อนเนี่ยคือได้รับความนิยมมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพอหลังจากเริ่มมีอาหารสไตล์ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยร้านเหล่านี้ก็คือเริ่มปิดตัวลงก็เพราะว่าเขาเริ่มไปกินของใหม่ๆกันนะครับอาหารฝรั่งผสมจีนเนี่ยก็เริ่มหายน้อยลงนะฮะก็เหลืออยู่ไม่กี่ร้านนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่ยังคงรสชาติและสไตล์ไว้อยู่คือร้านเขาค่อนข้างที่จะคลาสสิกมากเป็นร้านแบบตึกนี่ตึกแถวตึกแถวเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะครับหรือว่าซอยศาลเจ้าแม่ปลาตะเพียนก็คือผมไม่เห็นเราซื้อท่านนึงแหละคือเขากินนะเราก็เลยอยากลองชิมดูมากนะครับว่าอาหารอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้กินอาหารแบบนี้เท่าไหร่แต่จริงๆนะมองดูกับข้าวเนี่ยก็คือมันก็จะคล้ายๆกับข้าวบ้านเรานะคือคือมันไม่ได้ต่างกันเยอะมันดูเหมือนจะไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะแต่ก็มีเมนูที่ต่างที่แบบแปลกที่ไม่เคยกินที่พี่เห็นก็คือแบบว่ามันจะเป็นทรงกับพวกน้ำมันหอยสลัดผัดพวกเปรี้ยวหวานจะเป็นพวกผัดน้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับคือเราก็ไม่รู้นะฮะว่าจะอร่อยหรือเปล่าแต่ว่าร้านเนี้ยเขาแบบว่าเขาทำมารุ่นที่สองแล้วนะครับเปิดมาแล้วหกสิบกว่าปีเปิดมาแล้วหกสิบกว่าปีอ่ะคือก็เจ้าของร้านก็อันนี้คือรุ่นลูกแล้วนะเฮียแกก็เริ่มมีอายุเยอะแล้วนะครับก็คือบอกว่าขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วจนรุ่นลูกแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมอาหารกันเราได้สั่งไปแล้วเมื่อกี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องราคาเนี่ยเดี๋ยวจะถามให้ดูว่าแต่ละจานเนี่ยราคาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในลงในร้านเลยคือในร้านเนี่ยคือแบบว่าเป็นโต๊ะมีอยู่ว่าประมาณห้าหกโต๊ะคลาสสิกเลยคือลมโก่งถามว่าร้อนไหมร้อน <laughs> แต่นั่งนั่งในร้านไม่ร้อนคือแบบวินเทจมากอันนี้นี่ดูไปนี่ก็จะเป็นเมนูเนี่ยเมนูเขาจะมีเมนูแนะนำหลายอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนอาหารตามสั่งแหละจริงๆมันไม่ได้ต่างกันเยอะเลยครับแต่ว่ารสชาติเนี่ยเดี๋ยวผมชิมให้ดูอีกทีดูแต่ว่าเมนูเยอะมากเกือบยี่สิบอย่างได้นะครับและที่นี่นะครับไม่รับโอนเงินนะรับเฉพาะเงินสดอันนี้บอกไว้ให้รู้เฉยๆนะครับแต่เรื่องความเก่าแก่ของตรงตู้ก็เหมือนร้านอาหารตามสั่งทั่วไปแหละแต่คือตรงนี้เราอยู่ในโซนแถวละแวกบางรักนะตรงนี้ก็จะแบบหาร้านแบบนี้กินค่อนข้างยากก็ไปเดี๋ยวลองชิมอาหารกันดีกว่าร้านนี้นี่เปิดมาแล้วทั้งหมดกี่ปีอะครับ
ก็หกสิบปีได้แล้วครับ
หกสิบปีได้แล้วก็ก็นาน
รุ่นคุณพ่อ
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อถ้านับคุณลุงด้วยก็น่าจะเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ละ
รุ่นที่สองผมรุ่นที่สอง
รุ่นสองคือก็จะเป็นร้านอาหารสไตล์แบบกุ๊กช็อปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็แบบว่าเป็นสไตล์ฝรั่งผสมจีน
ใช่ใช่ ฮ่าฮ่า
อ่าแต่ว่าถ้าร้านแบบนี้ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเหลือน้อยแล้วนะครับเพราะว่าอาหารสไตล์ใหม่ๆก็เข้ามาก็ทำให้ร้านแบบนี้ก็เริ่มหายไปแต่ว่าที่นี่ก็ยังคงเปิดอยู่
ครับ อ่า
แล้วอันนี้คุณลุงทำคนเดียวหรือเปล่าครับหรือว่า
แฟนเขาเป็นคนทำทำกันสองคน
อ๋อแฟนเป็นคน ทำกันสองคนเปิดตั้งแต่ช่วงเวลากี่โมงครับทุกวันนี้
ก็เก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้า
ถึงห้าโมงเย็น
ถึงห้าโมงเย็นเพราะว่าดูใน
หยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ
อ๋ออยู่เสาร์อาทิตย์เมนูแนะนำนี่ที่มาเราต้องลองนี่คือ
ก็ที่ที่ที่สั่งไว้นี่นะก็โอเคอยู่
ก็จะเป็นพวกเนื้อสลัดหมูสลัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็หมูก้อนทอดผัดเปรี้ยวหวานก็คือที่เห็นเนี่ยก็คือแบบพวกเกี่ยวกับผักแล้วพวกน้ำมันหอยเนี่ยพวกสลัดเนี่ยอันนี้คือมาแล้วต้องสั่งแล้วก็ไข่เจียวไข่เจียวยัดไส้
ฮ่าฮ่า ครับครับ ไก่ยัดไส้
ไข่ยัดไส้ถ้าเปิดมาหกสิบปีก็คืออยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับแต่เริ่มแรกเลย
อ๋อ อ๋อตั้งแต่เริ่มแรกก็คือถ้า
แต่คุณพ่อทำมา
อ๋อรุ่นพ่อครับ
ไม่ได้ย้ายไปไหน
ไม่ได้ย้ายไปไหนเลยโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
อ่าครับผมมาครับวันนี้เราสั่งมาทั้งหมดเจ็ดอย่างเจ็ดอย่างเลยครับคือแต่ละอย่างนี่คือดูน่ากินมากเลยอันนี้คือไข่เจียวยัดไส้นะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวอยากให้ดูข้างในเลยเดี๋ยวจะแนะนำไปทีละอย่างทีละอย่างนะครับนี่ยัดไส้ยัดไส้นี่มีอะไรบ้างครับ
เป็นพวกหอมใหญ่มะเขือเทศหมู
อ๋อ
หมูสับ
หมูสับ
อ๋อหอมใหญ่มะเขือเทศหมูสับอืมดูไส้แน่นนะครับขอลองชิมก่อนอันนี้ยังไม่โดนกับตัวข้าวนะลองดูไส้
กินไส้เปล่าๆเลยเหรอ่ะ
ไส้เปล่าเลย อืมอร่อยอ่ะไม่อร่อยว่ะไส้อร่อยเลยอ่ะอันนี้ไม่ได้ตักโดนตัวไข่เลยนะเมื่อกี้อืมอร่อยครับอันนี้คืออร่อยอืม อืม มีความหวานแล้วหอมใหญ่อ่ะแล้วก็หมูนี่แบบคือมันหมัดมันหวานๆอ่ะอันนี้อร่อยเลยครับลองดูไข่ไข่ก็ไม่ได้แบบว่ามาสุกมากนะก็จะมันเหมือนไข่เขาเรียกไข่ไข่ข้นเนาะอร่อยอร่อยเมนูนี้อร่อยเลยอ่ะ อืม เนี่ยผมบอกเลยเด็กๆชอบมันรสชาติเหมือนกินเรากินซาลาเปาไส้หมูสับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวหมูอ่ะเขาไม่ได้มีรสชาติเค็มเลยนะไม่ได้แบบว่าปรุงไปทางเค็มนะแต่นี่จะมาทางหวานแล้วเหมือนว่าไส้พวกไส้บะจ่างอะไรอย่างเงี้ยป่ะแต่คือนี่อร่อยเลยอ่ะอร่อยมากนะข้าวมาแล้วข้าวมาแล้วมาเนื้ออันนี้สลัดเนื้อนะครับอันนี้หั่นเป็นชิ้นเต๋ามาพอดีคำเลยอันนี้แปลกๆเนาะสลัดเนื้อเออสไตล์จีน
ใช่เพราะสลัดกินกับข้าวมันก็ยังไงอยู่นะ
ใช่เออทำไมถึงว่าสลัดไม่ไม่มีมายองเนส อือหือ อืม หมูนุ่มๆเหนียวๆนะ
มีเนื้อเปล่า
ไอ้เนื้อเนื้อนุ่มๆเหนียวๆ อืม อันเนี้ยตัวน้ำซอสอ่ะเหมือนจะเค็มๆแม็กกี้อ่ะเมื่อกี้พอกัดคำแรกอ่ะพี่คิดว่ากำลังกินอะไรนะกำลังคิดว่ากินไข่แดงไข่ดาวอ่ะที่เอาซอสราดซอสแม็กกี้อ่ะเนี่ยคำ อย่างนี้แล้วกันมะเขือเทศไม่ถนัดจริงครับแต่อร่อยนะน้ำน้ำราดซอสแบบว่าแม็กกี้มาแต่ว่าไม่ได้เค็มขนาดนั้นนะเพราะมันมีความตัดหวานเข้าไปด้วย อืมเรื่องมันลงกับผักอร่อยมากให้ความชุ่มฉ่ำความกรอบของผักแล้วตัดเค็มตัดหวานเมื่อกี้ไปได้อย่างดีเลยอะตัวหอมใหญ่ข้างในอะหืมสดชื่นเลยนะดีครับแนะนำกินกับผักอร่อยมาก
คือถ้ากินกับผักคือมันลงตัวเลยอะ
อืม อืม อืมกับข้าวนิดหน่อยดีแล้วก็หมูก่อนเบาๆอ่ะว่าไอตัวเนื้อเนี่ยตัวเนื้อก็จะแบบว่านุ่มเหนียวนะแต่ว่าไม่ได้เหนียวจนใช้แรงเยอะขนาดนั้น
เจอข้างนอก
อืม อืม อันนี้น่าจะคล้ายๆกันอืม
พอรสชาติของไอ้นี่คล้ายๆกันแค่เปลี่ยน
ใช่น้ำซอสน่าแค่เปลี่ยนจากหมูเป็นเนื้อลองกับหมูกับผักเนาะแค่กินกับหัวหอมใหญ่แค่หอมใหญ่ปุ๊บเนี่ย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 แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมข้าวอย่าพึ่งนี่ ทำโตๆแบบนี้เลยครับมาต้องกินนะ โคตรดีแล้วเบอร์ลองเบอร์ครับกินมาสามอย่างรสชาติจะไปทางแนวเดียวกันหมดเลยเรื่องรสชาตินะพี่ว่าที่นี้น่าจะเป็นหวานเค็มหน่อยๆสลัดดีสลัดดีมากเป็นเนื้อน้ำมันหอยมันไม่เป็นข้าวให้น้ำมาอย่างเงี้ยไม่ต้องขออันเนี้ยเขาชอบน้ำน้องๆนี่เห็ดนี่ขอราดข้าวแล้วกันนะครับเมนูนี้เพราะว่าถ้ากินไปอ่ะไม่รู้ว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะออกเค็มหรือเปล่า อืม อืมอืมรวมเห็ดตัวเนื้อโคตรละมุนมีความพริกไทยอ่อนๆให้ความหวานแทรกมานิดนึงตัวเห็ดโคตรดีนุ่มมากเมื่อกี้กัดคำแรกคือแบบว่าเหมือนกำลังตักรสชาติสุกี้เข้าปากสุกี้แห้งเข้าปากเลยเนื้อแบบนุ่มมากไม่รู้ว่ากัดโดนเนื้อหรือโดนเห็ดนุ่มจริงๆโอ้โหตาย อืม อืมมีความพริกไทยนำเลยเนี่ยมีความพริกไทยนำแต่ไม่ได้ออกเค็มอร่อยมากเนาะผัดเปรี้ยวหวานอันนี้เป็นหมูผัดเปรี้ยวหวานใช่ไหมโอ้ยถ้าเป็นเมนูแบบผักๆอย่างนี้พี่ค่อนข้างที่จะชอบนะแต่ว่าถ้าแตงกวาอย่างนี้พี่ไม่ถนัดแต่ถ้าเป็นหอมเนี่ยหอมมาได้ผัดเปรี้ยวหวานไปครับกับข้าวสวย ข้าวสวยเล็กน้อย อืม อืมผัดเปรี้ยวหวานจริงแต่ว่าพอกัดโดนตัวแตงกวาก็จะแบ่งรสชาติออกไปตอนแรกกำลังจะแบบว่าเฮ้ยมันต้องรสชาติแบบซอสพริกซอสมะเขือเทศอะไรอย่างงี้ฮะเราก็พยายามคิดว่ามันคือผัดมักกะโรนีเราประมาณนั้นแต่พอโดนแตงกวาปุ๊บรสชาติเปลี่ยนขอลองกุ้งกุ้งรสทอดกระเทียมให้นี่
ลอง เออ
มานี่เลยมานี่เลยหนุ่มนี่ อ่ะกินครับอืม อือ แล้วมันก็คิดว่าตักโดนตัวกระเทียมข้างบนก็จะออกเค็มๆหน่อย
น้ำไปเดียวน้ำไปเดียวเลย
อืม อืมเค็มหวานกำลังดีแต่ว่าถ้ามันตักโดนตัวก้นๆอ่ะกระเทียมอ่ะก็จะออกเค็มหน่อยครับอืมอันนี้เป็นกุ้งทอดกระเทียมแบบไม่ได้แห้งๆอันนี้มาเป็นแฉะๆจริงๆค่อนข้างที่จะแฉะหมดทุกอย่างครับไม่แบบเป็นน้ำมาหมดไม่ได้แบบแห้งๆเราเห็นพวกทอดกระทงทอดกระเทียมนี่ต้องแบบว่าต้องแห้งๆใช่ไหมอันนี้คือฉ่ำๆเลยขออีกทีเนี่ยมันออกเค็มนะมันออกเค็มแต่ว่าถ้าเราไม่ได้โดนมันแบบเต็มๆอ่ะเค็มหวานปนกันรวมกันมันมาก อือหือ อืมอร่อยโอ้ยอย่างเงี้ยกินเพลินๆเลยอ่ะอืมเกือบลืมเอาลองดูดิเพราะว่าเราเคยกินป้อมแอนมาแล้วใช่ไหมหมูก้อนทอดเขาก็มีซอสด้วยเปอร์
อ่าก็กินกับไอ้นี่ก็ได้ไข่ยัดไส้ก็กินกับซอสได้
อ๋อ ไป อืม ไม่เหมือนที่นี่จะเป็นหมูก้อนทอดแบบว่าปรุงมาอ่อนๆถ้าปลายๆอ่ะจะได้กลิ่นแบบเครื่องเทศนิดนึงเกือบจะมีรสชาติเปรี้ยวแต่เข้ายังเข้าไม่ถึงยังเข้าไม่ถึงตรงที่ว่าคือให้เป็นหมูก้อนที่แบบว่ารสชาติกลางๆที่ใครก็กินได้ไม่ใช่แบบว่าหมูสับเปรี้ยวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะทำคนละสไตล์คนละสไตล์อร่อยแต่ดูเขาทอดอ่ะทอดมาสีแบบเนี้ยคือเราคิดได้ว่าต้องเปรี้ยวแน่นอนใช่ไหมนี่มันราดน้ำหน่อยวะ อืม
แต่หมูก้อนทอดเนี่ยใครมาผมก็เห็นสั่งนะ
อืม หมูก็หมูก้อนน่าจะเป็น
อย่างโต๊ะแรก
signature ของที่ร้านเลยมั้งเนี่ยเมนูที่เราสั่งมาเนี่ยน่าจะเป็นที่แนะนำเลยไม่อร่อยครับมาเพื่อลองมั่ง
เริ่มมันนี่ก่อนเบาๆผมขอชิมน้ำก่อนนะ ใช่มันเหมือน
มักกะโรนี
มักกะโรนีคือถ้าเป็นผัดกับมักกะโรนีโคตรอร่อยนะสำหรับผมนะเพราะผมชอบมักกะโรนีรสชาติที่อย่างเงี้ยเปรี้ยวหวานกำลังดี แตงกวาเขาแบบมาแบบกำลังดีนะพอเล็กกรึบนะครับแล้วก็ไม่ได้กรอบมาก ตัวรสน้ำมันจะเปรี้ยวหวานแต่พอโดนแตงกวาแบบจะมีความกรึบ มา เมนูนี้ผมก็ชอบนะแต่หากินยาก
ไม่ค่อยมีคนทำด้วย
ใช่ใช่ อือ ตัวน้ำข้างในโคตรอร่อยเลยเพราะเมื่อกี้มันเหมือนกินไข่มันกบเดี๋ยวลองเปล่าๆเลยนะเดี๋ยวลองเปล่าๆ ตัวแป้งเนี่ยโคตรดีมีพริกไทยอ่อนๆหวานหอมอ่ะแล้วตัวหมูสับแกปรุงดีมากโคตรเข้ากันนะเมนูเนี้ยข้างในแบบชุ่มฉ่ำอ่ะจุยซี่จุยซี่หน่อยมาเมนูนี้ก่อนอันนี้ผมขอชิมน้ำก่อนนะครับเนื้อน้ำมันหอย ตัวเนื้อน้ำมันหอยจะออกแบบจีนๆนะไม่ได้แบบน้ำมันหอยจ๋าขนาดนั้นนะจะมีแบบความพริกไทยแล้วก็หอมเห็ดหอมเอเนี่ยต้นหอม อืมตัวน้ำมันหอยอะต่างจากน้ำมันหอยที่ผมกินแบบว่าร้านตามสั่งนะ
พี่ตอนแรกว่าพี่บอกว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเค็มเปล่าก็ไม่ได้เค็มขนาดนั้น
เพราะปกติอ่ะมันจะเป็นน้ำมันหอยจะนำมาแต่เนี่ยไม่มีน้ำมันหอยนำเป็นแบบว่าเค็มจางๆแล้วก็กลิ่นพวกพริกไทย ตัวเนื้อโคตรนุ่มเลยนุ่มฉ่ำเลยอ่ะกุ้งกุ้ง กลิ่นก็มีแบบกลิ่นแบบแม็กกี้หน่อยๆนะแล้วขอแกะกุ้งกันครับ อืม ผมชอบโคตรอร่อยเลยนะอร่อยมากนะเดี๋ยวขอน้ำเปล่าๆอืมโคตรอร่อยเลยอะมันจะออกเค็มๆหวานๆมันๆคือไม่มีรสชาติไหนแบบโดดมาเลยตอนแรกผมคิดว่าแบบเข้าไปคือแม่งต้องเค็มแน่แต่มันไม่เค็มนะคือมันอร่อยลงตัวมากแล้วแบบความหวานของกุ้งอะเออเมนูนี้แบบเมนูแนะนำของดีเลย
กุ้งทอดกระเทียมมาต้องสั่ง
มันไม่ได้ลมแบบมันไม่ได้ทอดแบบแห้งอะมันเหมือนเอาไปผัดกับกระเทียมเฉยๆอะ อืม โคตรชอบเลยสลัด
มาถึงเวลานี่ตัวสลัดตัวทีเด็ด
กลิ่นมาก่อนเลย ก็มีเค็มแล้วก็หวานแบบหวานเหมือนน้ำน้ำราดสลัดอะที่ไม่ใช่มายองเนสอะเอออารมณ์ประมาณนั้นอะ
เออก็คือเป็นสลัดแต่ไม่มีมายองเนสนะ
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวลองชิมกับผักทุกอันเลยหอมใหญ่ด้วยเปิ้ล
มา แตงกวาเข้าทีหลังแล้วกัน น่าจะใหญ่ไป อืม
สดชื่นเลย
โคตรเข้ากันอ่ะมันแปลกครับแต่มันเข้ากันมากและหวานแตงกวามีตัดผักสลัดเขากินกับข้าวกันเหรอวะผมก็ไม่รู้นะ มันไม่มีแมวนี้ก็ยังแต่มันเหมือนเขาใส่อ่ะเข้าใจไหมมันมีกลิ่นของมันอยู่อ่ะเดี๋ยวลองตัวหมู นะครับ ถ้าตัวหมูอ่ะผมว่าจะออกเหมือนอันนี้มากกว่าหมูทอดกระเทียมจะมีกลิ่นหน่อยเนื้อตัวเนื้อไม่มีมา เอาไปกินป้อมแอนมาครับร้านนั้นมันเหมือนหมูมันจะไปแหนมละมันจะใกล้แหนมละมาดูอันนี้ อันนี้กลิ่นอย่างดีนะครับ กรอบนอกข้างในนุ่มแล้วก็มีรสชาติเค็มๆมีกลิ่นพวกพริกไทยกระเทียมอ่อนๆเออต่างผมว่าร้านนี้ดีกว่า
บางคนอาจจะชอบเปรี้ยวด้วยแหละบางคนชอบเปรี้ยวก็บอมแอนแต่ว่าที่นี่จะเป็นแบบกลางๆกินได้ไม่เปรี้ยว
อ่ะขอลองกับซอสพริกหน่อยมา อืม มันบอกซอสพริกโคตรเดือดร้านนี้ผมบอกเลยใครที่แบบว่าอยากคิดว่ามันเป็นแบบสไตล์จีนแล้วมันจะรสชาติจะแบบอันนี้นะครับร้านนี้รสชาติค่อนข้างดีนะสำหรับอาหารตามสั่งนะแนะนำให้มาตามครับ
เก็บซากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกินกันหมดแล้วนะครับบอกเลยว่าอร่อยเซี่ยเซี่ยเหล่าซื้อมากครับผมบอกเลยครับร้านนี้เซี่ยเซี่ยเหล่าซื้อนะฮะต้องมามาซ้ำแน่ อืมทั้งหมดเลยฮะเช็คบิลมาแล้วเจ็ดร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับก็สลัดหมูอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทสลัดเนื้อหนึ่งร้อยบาทกุ้งกระเทียมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนื้อน้ำมันหอยหนึ่งร้อยบาทไข่ยัดไส้หนึ่งร้อยบาทผัดเปรี้ยวหวานหนึ่งร้อยบาทหมูสับทอดสองชิ้นแปดสิบบาทนะครับข้าวเปล่ายี่สิบก็ไม่แพงอ่ะก็ตกอยู่ที่จานละหนึ่งร้อยเพราะว่าเรื่องรสชาติคุณภาพเขาดีมากแล้วของเขาให้มาแบบแน่นๆก็คือกินอิ่มไม่แพงครับผมว่าเจ็ดอย่างอันนี้ผมยอมแล้วจานอ่ะมันไม่ได้จานเล็กๆนะคือแบบจานใหญ่เนี่ยยังปั่นเปรี้ยวหวานยังกินไม่หมดนะให้เดี๋ยวให้ให้เพอร์ซดให้หมดผมผมควรให้เรามารีวิวเนาะเรามากินนะเพราะว่าเราไม่เคยลองชิม
ตามสั่งที่ตามหาถือว่าค้นพบแล้วนะ
สุดยอดเจ็ดร้อยแปดสิบสี่บาทครับผมตามผมที่ผมกินวันนี้คือเมนูแนะนำทุกอย่างเลยนะครับหรือว่าใครอยากจะลองเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็ลองสั่งดูได้นะครับเพราะเมนูเขามีเกือบยี่สิบกว่าอย่างเลยคือเนี่ยเราลองมาเจ็ดอย่างเนี่ยคือลองให้รู้จักว่าที่สั่งมาวันนี้อร่อยจริง
ตอนนี้ผมบอกว่า อร่อยอร่อยหมดทุกอย่างนะ
ทุกอย่างเนี่ยยิ่งตัวน้ำกุ้งทอดกระเทียมเนี่ยโคตรดี อืม the best เลยครับผมสลัดสลัดหมูเนี่ยใครที่ชอบแบบอาหารสไตล์นี้นะคือมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากอาหารที่พวกเรากินแบบว่าสไตล์ไทยอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนว่าอาหารตามสั่งมันไม่ได้แตกต่าง
Best the best ต่างนิดหน่อยเอง
นิดหน่อยเองครับคือแบบว่าพี่ว่ามันไม่ได้แตกต่างเยอะเลยต้องมาลองต้องมาลองดูต้องมาลองดูเองนะครับสิบตาว่า
สิบปากว่า
อ๋อสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
สิบตาว่า
สิบตาว่าไม่เท่าปากชิมไงเออแล้วผมก็ใครที่จะมาร้านนี้ฮะร้านตั้งอยู่ซอยศาลเจ้าแม่ปลาตะเพียนก็คืออยู่ตรงข้ามโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์เขตบางรักหาไม่ยากหาไม่ยาก
อ๋อ
search ใน Google ก็น่าจะขึ้นเลยนะครับเปิดเก้าโมงปิดห้าโมงเย็นนะครับเพราะเมื่อกี้ถามเจ้าของร้านแกมาแล้วฮะก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ARTEAT-EATART เป็นกำลังใจให้กันด้วยฮะสำหรับวันนี้ผมกับเปอร์ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ